สวัสดีครับ โลกของเผิ่ง ยินดีต้อนรับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้บุญกฐินพอดี ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ โลกของเผิ่ง โลกของเผิ่ง สระโอ ลอโล โลกอโลก สระเอ ผอผึ้ง สระอิ ไม้เอก งองู โลกของเผิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ครับ พี่น้องเนี่ย ว่ารถมา รถมา รถผู้ใดมา รถไถมา บ่ได้ยืมหน้านี่รายวันก็ได้
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ใครลูก ใคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่พูดเลย ใช่ ใช่เหรอ
ใคร ใคร สวัสดีค่ะ
จำได้ปะนี่ จำได้ปะนี่ อ่ะ คิด คิด เอ้ย คิดออกแล้ว คิดออกแล้ว
มึงอยู่บ้านไหน
โอ้ย อัน อ้ายลูกชายหล่าเจ้าน่ะแม่ บักเอียง
อ้ายลูกชายหล่า
อ้าย คิด คิด ลูกชายหล่าเจ้านี่ละ ลูกชายหล่าเจ้านี่ละ
ลูกชายหล่าเฮา
แม่น
ลูกชายหล่ากูนี่
แม่น ลูกชายเจ้าน่ะ อันหลานแม่เจ้าน่ะ หลานแม่เจ้า
หลานแม่
เป็นเอียงนะ ติ๊กตอก อย่าทางไหน ต๊อกตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
หลานแม่
ปิ้ง
อ้ายลูกชายหล่า
โอ้ย ผู้ใด
ผู้ใดเอา
เอา ลูกเจ้าได้ดิ ลูกชายไงได้ดิ
เอาทำหมด
แม่นเอ้ย
ไอ้นี่
อันนี้ใคร อันนี้หลานเจ้า ลูกผม
ฮะ
หลานเจ้านี่ละลูกผม
หนูเป็นใคร ชื่ออะไรคะ
เออ
เอา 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 เอา
เออ ปู่จำ
คือให้อุ่น
ปู่จำหลานบ่ได้
หนูเป็นใคร
หลานจะจำปู่ได้ปะเนี่ย เอา
เอา ยิ้มสวย ยิ้มสวย หนูเป็นใคร เอาจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน หนูเป็นใคร เอาลูกใครก่อนนี่ เอา
ลูกผมยังมา นี่น้ำกินบ่ในบ้าน
ลูก เอา หลานตัวนี้ <laughs> หลาน
โอ้ย
เจ้าได้ หลานตัวนี้แหม ใช่ไหม อ่ะ รัก รักไหม รักไหม
ตึง
อันนี้ใครอันนี้ใคร
ตึง ตึง ตึง
อันนี้ใคร เอา เฮียนมา
เออ เฮียนพ่อเลยล่ะ ไป เข้าบ้าน
ฮะ ฮะ ไปไหน ไปไหน
เฮียนพ่อได้นี่
เฮียนพ่อป่ะนี่
แม่น
เอา คือมาหาน้ำไม่พ่อกิน
โอ้ พ่อต้องหาน้ำให้ผม
อ๋อ
โอ้ ตายแล้ว
นั่ง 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 นั่ง
นั่งใส่ละบัด
ไปเอาโต๊ะมานั่ง
โอ้
โต๊ะมานั่ง โต๊ะมานั่งคุยกันก่อน มื้อพอดีมื้อเช้านี่เขาเจ้าเป็นบุญ บุญกฐิน
แม่น
วัดบ้านเฮานี่ บุญกฐิน แม่น บ้านอันนี้ละ
พอดี
บ้านนี่บุญกฐิน
โอ้ ว่าสิมาหาพ่อนี่ล่ะ มีธุระสิมาเว้านำ นั่งก่อน นั่งก่อน จำได้อยู่บ่นี่
ลูกที่เตรียม
<laughs> ลูกผมหลาน
ลูก
เอามาเล่นเล่นนี่ลูกนี่เอา
เบา
มีเรื่องทุกข์ใจที่มาหาพ่อมายามคันบ่มาคันบ่มีเรื่องทุกข์ใจบ่มาหาพ่อได้นี่หลายปีนี่
เอาเรื่องเอาเรื่องหยัง
เรื่อง เป็นจังไดเป็นเรื่องที่เรื่อง เหตุผลทั่วไปที่มาลูกมาหาพ่อนี่คือเรื่องเงินนี่แหละว่าสิมายืมเงิน
โอ้ เรื่องเงิน ไม่ต้องบอกก็พอ
นี่
ผมมีจักบาทแต่ว่ามีทางออกอยู่
โอ้ ไปทางไหน
มีเสาบุญกฐินได้ยินเพิ่นประกาศว่ายอดกฐินทั้งหมดได้ 900,999 บาท
โอ้ได้หลายได้นั่น
ก็เลยไปบอกกับหลวงพ่อก็เลยกราบเพิ่นลงไปนะมื้อเช้ากราบมับมับมับลงไปเลยว่า หลวงพ่อครับ คือว่าตอนนี้ผมขัดสนเรื่องเงิน ว่าจะมายืมเงินนำหลวงพ่อ
หลวงพ่อเพิ่นว่าไงบัดนี้
หลวงพ่อสิคิดว่าจังไดหลวงพ่อสิมีแนวคิดว่าไหนหลวงพ่อเพิ่นว่าโอ้ ให้กันเอง
แม่นใช่กันเอง
หลวงพ่อบ่คิดดอกมันว่า มันก็ดีตัวนี่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
หลวงพ่อบ่คิดดอก
อ๋อหลวงพ่อบ่
แสดงว่าเพิ่นให้ยืมซื่อ
เพิ่นบ่คิดหยังหลายดอก
เพิ่นบ่คิดหลวงถามเพิ่นว่าหลวงพ่อสิคิดว่าจังไดหลวงพ่อว่าหลวงพ่อบ่คิดดอก โอ้ยยืมซื่อยืมไปยืมธ.ก.ส.ยืมธ.ก.ส.ก็ได้เสียดอก
อ๋อโอ้หลวงพ่อให้ยืมแต่เพิ่นบ่คิดดอก
ยืม บัตร
โอ้
ผมว่าสิยืมจัก120,000
120,000ยอดเท่าไหร่เนาะเมื่อกี้จำได้ปะ
9,900
เออ <laughs> ไปด้วยที
ว่าสิยืม120,000บัดนี้
ยืม120,000
บัตรสิมาเลยว่าผมกลับมาเด้อหลวงพ่อมื้อผมสิมาเอา หลวงพ่อก็เลยบ่เป็นหยังดอกโยม โยมก็บ่เคยซอยหยังหลวงพ่อดอก หลวงพ่อจำวัดก็เลยจะเข้า
เออสรุปแล้ว
บ่ได้ดอก
บ่ได้ยืมซ้ำ
บ่หลวงพ่อขนาดวัดหลวงพ่อยังสิจำเนาะ
อืม
เห็นแต่ไม่ออกไปจำศีลบัดสิหลวงพ่อสิจำวัดบัด
โอ้หลวงพ่อไปจำวัด
ลูกใครลูกใครนี่
ลูกผม ลูกผมหลานพ่อนี่
หลาน
เออครับผมโนโนก่อน
ปุ้มปุ้มปุ้ม โนโนโนเยี่ยมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมหนูชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เออบัดใดพ่อ
เอา
อัน
ป้าป้าอ่ะ
เขาว่าพ่อเป็นอัลไซเมอร์ป่ะ อัลไซเมอร์ไหมจำยังไม่ได้จริงๆ
มันได้ยินไหมใส่
หมอเลยว่าแล้วเปล่า
หมา หมอเอายาให้อยู่หมอว่าคันลงสระเดี๋ยวหมอจัดยาให้ท่านมา
นั่งนี่ อืม
จัดให้ กิน ติดต่อกันเท่าไหร่หั่นน่ะติดต่อกัน
เอาเยอะ
บ่ได้กินจักเทื่อดอก
เอา
หายาบ่เห็น
มานี่มานี่
หายาบ่เห็นยาบ่เห็น
ผมมียาให้มานี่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 
อุ้มอุ้มอุ้ม
มานี่มานี่มานี่
อ่ะพ่อลุงอุ้มนะลุงไหมนี่จำลุงได้ไหม
ปล่อยบอเมนลุงปูปู
โอ้
ปู
ปูป่ะใครนี่ใครนี่
โอ้ย ซื้อยามาให้ของนอกกินแล้วความจำดี
ไหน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 
ผมนี่กินซุมื้อเด้
นี่ใครนี่ใคร มา มาหาลุงมา มาหาลุงเร็วเร็ว
เอ๊ะ ว่ายาอยู่ไสกว่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ยาแก้อัลไซเมอร์บ่
ยาแก้อัลไซเมอร์ กินแล้วความจำดี ผมหากินซุมื้อ โอ้ แต่ว่าเอาไว้ไสวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นแล้ว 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 ยามันบ่
บ่แม่นอันนั้น อันนี้ลูกโป่ง อันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 ผมบ่ได้เอามา ผมบ่ได้เอายามา ลืม
ยาหยัง
ยาอัลไซเมอร์ บ่ได้เอามา
เขาว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ตัวโรคอันนี้ เขาว่ามันเป็นกรรมพันธุ์
ลืม ลืม ลืม
เอ้ย อย่าลืม อย่าลืม โลกของเผิ่ง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยด้วยครับเด้อ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ลูก มา ลูก ลูกจำได้อยู่ มันอยากเล่นมุก มันอยากเล่นมุก
ลูก ลูก ลูก
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ใด
ผู้ใด
เอ้า เมียไผอีก
มานี่
สวัสดีครับผม
มานี่ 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 อินเตอร์ อินเตอร์ อินเตอร์
สวัสดีค่ะก่อน
อ่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดีค่ะ น้องลูกโป่ง ลูกโป่ง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีสวยๆ ก้มหัว ก้มหัวด้วย ก้มหัวด้วย ก้มหัวด้วย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย